เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกันไปต่อนะคะ ในส่วนของทีมที่ 4 นะคะ C6417 ค่ะ โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมค่ะ พร้อมไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงนิดนึงนะคะ โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมค่ะ ได้ยินเสียงอาจารย์ไหมลูก ได้ยินเสียงไหมคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ พร้อมไหมคะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินนะคะ พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญนำเสนอคลิปวิดีโอตัวเองเลยค่ะ เชิญค่ะ
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน วิทยากรทุกคนและก็ผู้ชมจากทางบ้านเจ้า วันนี้น้องเขาตัวแทนจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ยินดีจัดนักเจ้าที่จะได้นำเสนอคลิปของหมู่เฮาถ้าวันผูกบ่มีไฟฟ้าเจ้า
ค่ะและที่ทุกท่านได้ฟังไปนะคะ เป็นภาษาถิ่นเหนือถิ่นของพวกเราเองค่ะ โดยคลิปวิดีโอของเรานะคะจะสื่อออกมาโดยใช้การประกาศข่าวค่ะ ว่าเรื่องความขาดแคลนไฟฟ้าในประเทศเวเนซุเอลาค่ะ เพื่อตระหนักถึงความร้ายแรงและความสำคัญค่ะ จากนั้นจะมีเด็กสองคนที่สนใจและเริ่มหาวิธีที่ประหยัดน้ำและไฟค่ะ เพื่อให้ประเทศไทยยังคงมีทรัพยากรใช้ต่อไปในอนาคตค่ะ เพราะปัจจุบันไฟฟ้านับได้ว่าเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะนำมาด้วยภาษาเหนือเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่คลิปวิดีโอของน้องๆเลยค่ะ เชิญค่ะ
In 2016, Venezuela has a surge power shortage. This is because water is used to generate 70% of the total electricity generation.
When there is a drought, it can't produce enough electricity to meet the demand for electricity in the country.
อมยิ้มเธอกำลังดูอะไรอยู่หรอ
เนี่ยเรากำลังดูข่าวประเทศเวเนซุเอลากำลังประสบปัญหาขาดไฟฟ้าใช้เธอคิดว่าที่ประเทศไทยอ่ะจะเกิดปัญหานี้ด้วยหรือเปล่า
อืมฉันว่าในอนาคตก็ไม่แน่หรอกนะ
แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีอ่ะ
เธอไม่ต้องห่วงไปหรอก เดี๋ยวเนี้ยเราอ่ะมีหลักสูตรสเต็มกำลังสองเรื่องถ้าพรุ่งนี้ไม่มีไฟฟ้าบูรณาการกับแปดสาระการเรียนรู้
ฮะแต่สาระการเรียนรู้เลยเหรอ
ใช่ มีสาระการงานอาชีพ ศิลปะ สุขศึกษา ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา คณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อ๋อ
ในรายวิชาสุขศึกษาพูดถึงผลการใช้ดีต่อสุขภาพอย่างไร ศิลปะ สื่อประกอบภาพสวยงาม การงานอาชีพ การจัดบ้านให้ประหยัดพลังงาน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ข้อดีข้อเสียของการใช้เชื้อเพลิงและพลังงานทดแทน
ภาษาไทย วิเคราะห์บทความเกี่ยวกับการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างยั่งยืน ภาษาอังกฤษ อ่านซับไตเติลในบทความ สังคมศึกษา กฎหมายเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าในอนาคต และคณิตศาสตร์ คำนวณการใช้ไฟฟ้าในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรในต่อไป
ต่อไปนี้เป็นตารางประเภทเชื้อเพลิงที่สะสมได้ในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2564 ก๊าซธรรมชาติจำนวน 16,804.57 ล้านกิโลวัตต์ หรือร้อยละ 59.13 ถ่านหินรวมลิกไนต์จำนวน 6,765.11 ล้านกิโลวัตต์ หรือร้อยละ 23.81 พลังงานหมุนเวียน พลังน้ำ และอื่น ๆ จำนวน 4,755.04 หรือร้อยละ 16.73 น้ำมันเตาจำนวน 5.90 ล้านกิโลวัตต์ หรือร้อยละ 0.02 น้ำมันดีเซลจำนวน 19.07 ล้านกิโลวัตต์ หรือร้อยละ 0.07 และอื่น ๆ จากสปป.ลาว มาเลเซีย ลำตะคองชลภาวัฒนา จำนวน 69.29 ล้านกิโลวัตต์ หรือร้อยละ 0.24 รวมทั้งหมดเป็น 28,418.98 ล้านกิโลวัตต์
จากกราฟคือกราฟข้อมูลแสดงการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของประเทศไทย ระหว่างปีพุทธศักราช 2550 ถึง 2559 ซึ่งสามารถสังเกตได้ว่าการใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ และกราฟถัดไปคือกราฟความต้องการพลังงานไฟฟ้าสูงสุด บางช่วงของประเทศไทยนั้นสูงชันขึ้น และบางช่วงมีกราฟที่สูงชันลง
นี่คือสถานการณ์จำลอง หากใช้ไฟอย่างไม่ประหยัด
เฮ้ยยังมาขอเล่นเกมนี้
มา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 
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
มากับเขาดิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
และนี่คือตัวอย่างการใช้ไฟฟ้าอย่างไม่ยั่งยืน หากพวกเราไม่ช่วยกันประหยัดไฟฟ้าก็อาจจะทำให้เป็นดังเหตุการณ์นี้ได้
แล้วมีวิธีไหนบ้างล่ะที่จะช่วยประหยัดไฟฟ้า
ก็ ง่ายๆเลยนะ คือเราต้องช่วยกันถอดปลั๊กเมื่อเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแล้ว หรืออาจจะช่วยกันปิดไฟเมื่อไม่ได้ใช้ ซึ่งอาจจะทำให้เราประหยัดพลังงานไฟฟ้าเยอะเลยล่ะแจ๊ด
ว้าว สุดยอดไปเลย
ว้าววิธีประหยัดพลังงานไฟฟ้าทำได้ง่ายจังเลยเนาะ
งั้นเรามาเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลยไหมล่ะ
โอเค
ค่ะสุดยอดไปเลยตามที่น้องๆบอกจริงๆด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมนะคะทาง Facebook Live นะคะกดไลค์กดหัวใจให้น้องๆได้เลยนะคะตอนนี้ขออนุญาตขอหนึ่งคำถามจากท่านคณะกรรมการค่ะเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีน้องๆจากสามัคคีวิทยานะครับ ก่อนอื่นต้องชมเชยก่อนเลยว่าทำคลิปนี้ออกมาได้สนุกมาก แล้วก็ดูแล้วก็ รู้อะไรเพิ่มขึ้นหลายอันเลยนะครับ แล้วก็ เล่นได้ดีทุกคนเลยเนี่ยถามนิดเดียวถามนิดนึงก่อนเลย ก่อนที่จะเข้าไปถามคำถามที่สำคัญเนี่ย ไอ้มุกที่เรากระโดดกระโดดตอนจบเนี่ยใครเป็นคนคิดฮะ
ช่วยกันคิดทุกคนค่ะ
โอเคเก่งมากเลย ตัดต่อได้ดีด้วยนะครับ เยี่ยมเลย ทีนี้ เดี๋ยวพี่ก็ถามนิดนึง ไอ้พล็อตแรกตอนที่มาที่เราเอาเรื่องของข่าวของเวเนซุเอลาใช่ไหมฮะ ตั้งขึ้นมาเนี่ยทำไมเราคิดว่าข่าวนี้มันสำคัญแล้วทำให้เราต้องเขาเรียกว่าต้องมาหาหนทาง เรากลัวอะไรฮะเวเนซุเอลานี่มันไกลไปตั้งครึ่งโลก ทำไมเราเลือกข่าวนี้มาใช้ฮะ
เป็นข่าวที่ผู้คนรับรู้อะค่ะเป็นคือมัน ทั่วโลกรับรู้ถึงข่าวนี้อะค่ะ แล้วก็เราก็เลยหยิบยกประเทศนี้มาเป็นตัวอย่างอะค่ะ
อืม อืม มันมีสถานการณ์อะไรที่เราคิดว่ามันเหมือนบ้านเราหรือเปล่าเราถึงได้เลือกออกมา
เพราะเนื่องจากว่าเรามีโอกาสเป็นได้ถ้าไม่ช่วยกันประหยัดไฟฟ้าหรือประหยัดน้ำค่ะ
อืม เราคิดว่าเราจะเป็นอย่างเขาได้ใช่ไหมครับ หมายถึงว่าเราอาจจะ ได้รับผลกระทบแบบเขาได้ใช่ไหมฮะอย่างนั้นใช่ไหม นะฮะทีนี้อีกคำถามหนึ่งอันเนี้ยอยากให้ในทีมเนี่ย เล่าให้ฟังนิดนึงว่า จากคลิปวิดีโอเนี้ย เราอยากบอกอะไรกับคนดูบ้าง อยากให้คนดูดูแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าได้อะไรออกไป
ค่ะ ก็อยากให้ช่วยกันทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟนะคะ โดยการปิดน้ำปิดไฟถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้ค่ะ หรือถ้าแบบ ใช้ได้ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์นะคะ แต่อาจจะ ยากนิดนึง ค่ะ ไม่ก็ใช้พลังงานหมุนเวียนนะคะ ค่ะ
ดูเหมือนจะมีอะไรอยากจะบอกกับคนดูเยอะมากกว่าที่ นำเสนอออกมาเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสงสัยถ้ามีเวลามากกว่านี้สงสัยทางน้องๆคงทำได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องๆมากครับผม
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ชนินด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะตอนนี้เราเดินทางกันมากว่าครึ่งทางแล้วนะคะเชื่อว่าท่านคณะกรรมการนะคะตอนนี้กำลังปวดหัวอย่างหนักเลยนะคะในการที่เราจะทำการตัดสินยังไงดีนะคะเราก็มีเกณฑ์ต่างๆที่จะต้องใช้ในการพิจารณาผลงานของน้องๆนะคะขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอนำทุกท่านนะคะไปชมนิทรรศการด้านนอกห้องประชุมกันก่อนนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวไปชมนิทรรศการกันเลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
นั่นเองแหละครับ ครับเรามาเริ่มกันที่โรงเรียนแรกกันเลยนะครับโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจากจังหวัดเชียงรายครับโรงเรียนนี้ก็ได้มีการนำหลักสูตรสเต็มกำลังสองครับเข้าไปบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด 8 กลุ่มสาระครับโดยโรงเรียนนี้นะครับก็จะมีในจุดเด่นเรื่องของภาษาต่างประเทศหรือภาษาอังกฤษนั่นเองครับให้นักเรียนนั้นได้มีการเขียนนะครับแล้วก็อธิบายคำศัพท์เกี่ยวกับคำศัพท์ที่อยู่ในเรื่องของกำลังไฟฟ้านั่นเองครับ ส่วนโรงเรียน
ค่ะเห็นน้องๆนักเรียนยกมือ2นิ้วนะคะจะรบกวนอาจารย์ยกมือ2นิ้วตามน้องๆด้วยได้ไหมคะทุกคนเลยนะคะยกมือ2นิ้วก่อนนะคะ โอเคค่ะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกดไลค์สักหนึ่งภาพนะคะรบกวนท่าน คณะกรรมการทุกอย่างแล้วก็น้องๆด้วยนะคะ